สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาอ่านบัญชีคำพื้นฐานชุดที่ 4 กันนะคะ วันละ 5 คำเท่านั้นนะคะ มาดูคำแรกค่ะ กอาวกาว ไม้โทเก้า กอาวกาว ไม้โทเก้า กบวกด้วยสระอานะคะกอไก่เป็นพยัญชนะต้นบวกด้วยสระอา บวกด้วยตัวสะกดคือวอแหวนกอาวกาว ไม้โทเก้านะคะ มีพยัญชนะต้นมีสระอา สระก็คือสระอา ตัวสะกดคือวอแหวนคำนี้มีวรรณยุกต์ด้วยนะคะ ก็คือไม้โทนั่นเองนะคะ อ่านว่าเก้า ต่อไป กอำกำ นอเออดอเนิด กำเนิด คำนี้มีสองพยางค์นะคะ เอาใหม่นะคะ กอำกำ นอเออดอเนิด กำเนิด คำนี้มีสระอำและสระเออ สระเออเมื่อมีตัวสะกด สระเออจริงๆจะเป็นแบบนี้นะคะ สระเออเมื่อมีตัวสะกดออ่างจะโดนตัดไปและเติมสระอิแทน เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายคำสระเอออีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้จะบอกคร่าวๆก่อนเนาะ เอาใหม่นะคะ กำเนิด กอำกำ นอเออดอเนิด กำเนิด ต่อไปนะคะ กอำกำ ลออะงอลัง กำลัง คำนี้ก็มีสองพยางค์เช่นกันค่ะ กอำกำ ลออะงอลัง กำลัง ต่อไปนะคะ กออินอกิน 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 สระอิเป็นสระเสียงสั้นนะคะ คำนี้จะประกอบไปด้วยตัวพยัญชนะต้นคือกอไก่บวกด้วยสระอินะคะ บวกด้วยตัวสะกดก็คือนอหนู อ่านว่ากออินอกินนะคะ ต่อไปกออีกีไม้เอกกี่ กออีกี ไม้เอกกี่ กออีกี ไม้เอกกี่ พยัญชนะต้นคือตัวกอ บวกด้วยสระอี บวกด้วยวรรณยุกต์บวกด้วยวรรณยุกต์ก็คือไม้เอกกออีกีไม้เอกกี่อย่าลืมนะคะเด็กๆวรรณยุกต์จะต้องอยู่บนพยัญชนะต้นหรือไม่ก็อยู่บนสระนะคะโอเควันนี้5คำนี้อย่าลืมอ่านนะคะอ่านซ้ำไปวนไปวนมานะคะคุณครูเชื่อว่าเด็กๆจะอ่านหนังสือได้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ